สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาเต้นนะคะ
ช้า
อาบาเลวะว่าวันเล็ก
จังหวะนี้นะ
เย็นนะเช้า
ใช่ไหมมันใช่จังหวะแรก
วันเล็ก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นดิ
อี ทรี
เอาเลยเอาเลยไม่เอา
เอาไว้
เออเอา
ไว้ วัน
ไม่รู้ใครไม่รู้
อี ที เอามาวันนี้แค่ เราต้องรักกัน ของเราของเราของเรา
ไม่เอาขึ้นเสียดาย
ที่ เราเป็นครอบครัว
ตัวใหญ่ไหม
เราจะรักกันทุกวัน
ปล่อยเหรอ
อาทิตย์
ทำไม
วันอังคารหรือวัน
ไม่ตัวอยู่ ไม่พอกิน
พุธ ของเรา
ดีกว่าจะไม่
ที่เราจะเป็นครอบครัว
ก็มันไม่พอกินไงมันทำ
ที่เรายิ่งใหญ่
เนี่ยนี่ดูนะดูนะ
ที่สุด
ถ้ามันอย่างนี้
ยังไง
มันยันนะ
เราต้องว่าทุกคน
อย่างนี้ยันนะครับยันนะ
ว่าสวยหล่อ
อย่างนี้ยันนะครับ
ไม่ว่าแต่เป็นว่าอ้วนหล่อไม่หล่อ
ยันนะ
ของเรา
เนี่ย
ที่เราจะเป็นครอบครัว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไปแล้วไปเลยเห็นไหม
ของบ้าน
มันไปด้วย
หลังนี้ เรามีครอบครัวของเรา
เนี่ย ไม่เอาเลย ถ้ามันลง่
พี
อันนี้เหมือนกันเลย
ชายรักน้อง
เนี่ย
เออ
สาวน้องสาวรักพี่ชาย
เห็นไหม ถ้าไปอยู่กับพ่อนะนี่คือ
ของเรา
รู้นะ อย่างนี้ยังไม่เอานะอันนี้คืออย่างนะครับ
ตื้อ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 
อย่างนะครับ
ตื้อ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 
ดูนะ ดูดีๆนะ
ตื้อตื้อ
ดูนะ
ตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยเอาเลยเนี่ยเห็นไหม
ของเรา
ถ้ามันลงไป
ที่เราจังว่า
เนี่ย นะครับ
เราพี่ชายอยู่ไหน
มันลงไปถ้ามันปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงถ้ามันลงปึ๊บ
น้องตะโกน
ดูเออ
ดังๆเล่นกับเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลืมเล่นกับน้อง
เนี่ยเนี่ย
พี่ชายขอโทษนะ
อันนั้นมันพ่อตัวใหญ่หรือตัวเล็กดูขนาดนั้น
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ชาย
ตัวเล็กก็อยู่นั่นแหละมันกิน
หนู รัก พี่ชายอยู่แล
ลงปลามัน ปลาเวลามัน้กินมันโยนเข้าปาก
วหนูเป็นพี่น้องมาก
คือถ้าอย่างกับมันจะนี่แค่นี้มันกำลัง
ขอบคุณ นะน้อง
คือว่าอันนี้เป็นอาหารใช่ไหม
ไม่ เป็นไร
คือปากปลาใช่ไหม
ค่ะ
มันกำลังอย่างนี้
พี่ชาย
ปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมันก็ตก
เราจะเป็น
ทุกอย่างแต่ถ้ามันดูดเข้าปากนะ
ครอบครัว ครอบครัว
ดูดเข้าตัวปุ๊บขึ้นมันก็ลง
ของเราที่เรา
เนี่ยถ้ามันเข้าปากปุ๊บ นี่เลยของติดปากเลย
จะ ยิ่งใหญ่
ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเนี่ยแปลว่ามันกำลัง
ของ